โอเคครับผมก็กับสวัสดีท่านผู้ชมท่านครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะครับผมก็ วันนี้เราจะมาลองมาเอาชีวิตรอดอยู่กันแบบ แบบเพียวๆนะครับผมสไตล์ผมเลยครับ <laughs> ก็เป็นรายการใหม่ของเราครับแบบ Very of Minecraft นั่นเองนะ บอกเลยว่า สถานที่ก็น่าจะโล่งดีนะผม อ่า เดี๋ยวเรามาทำการตัดต้นไม้อะไรก่อนเนาะเพราะวันนี้ยังไม่มี <coughs> บอกเลยว่า แอดออน ก็ยังไม่มีด้วยนะช่วงนี้นะ ก็ เราก็ต้องมาตัดตัดไม้แบบ เพียวๆก่อนนะผม อ่าโอเคตัดต้นไม้เลยครับผม อ่าโอเค อ่า โอเค เดี๋ยวตัดต้นไม้แบบนี้ก่อน นะ โอเค ต้นไม้นี้ค้างเยอะๆนะเนี่ยช่วงนี้ โอเค ชึบชึบ โอเค ตัด โอเค โอ้ยมันเล่นยากจริง ตรงนี้น่าจะมีฐาน เดี๋ยว ขั้นแรก ครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากการคราฟกันเลยครับผม เรามาก็มาขับสตริกนะครับผม แล้วก็ขับมาอีกรอบหนึ่งเรามาทำเป็นพิกแอคนะครับ โอเคเราก็ขุดหิน
ปากกาอยู่ตรงนี้ไปไหนอ่ะอ๋อเขาต้องไปคืนรุ่นพี่ตอนขึ้นมหนึ่ง
อืมใช่ไหมนะ
ฮะ แต่มันจะไปป้าปากกาอยู่ตรงเนี้ย
โอเค อ๋อ เนี่ยไม่ผมเป็นอะไรเนี่ยโอเคโอเค
เดี๋ยว
โอ้ก็ดูว่ามันหลุดอ่ะ
เดี๋ยว ปากกาที่อยู่ตรงเนี้ยสีชมพูอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ทราบอ่ะ โอเค นะครับ พอดีก็อาจจะมีเสียงรบกวนยิ่งดีนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม เราขุดหินเยอะๆก่อนเลย โอ้ตรงนี้มีมัวนะครับผม แต่ว่าพยายามอย่าเพิ่ง ฆ่ามัวดีกว่านะ เพราะว่า เราต้องเก็บเอาไว้นะผม เข้ามาทำฟาร์มมัว ตรงนู้นมีขนแกะว่ะหนูมีแกะมีเบี้ยวเลย โอเค เรียบร้อยนะครับผม เราก็ต้องมาทำ เตาเผา อ่าแล้วฟอร์แมนยังยังติ๊กตรงนี้ก่อน อ่า ชิปเออจะได้ขับงานนี่ว่าชิป โอเค แล้วเราทำการปลูก ปลูกนี่ก่อน แล้วก็ดูดูว่าสำรวจแถวนี้มันมีอะไรมั้ง ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ป๊าดนี่หมอกมากเลยตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลย ผมไม่ค่อยอยากจะเปิด resistance สูงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ค่อย อ่า เครื่องแบบ เออแบบนี้นะ เครื่องไม่ค่อยแรงมากอะไรนะ โอเค แล้วก็ครับผิดนี้ โอเค แล้วก็โชเวลนะผม เอามาพาไข่นะผม เดี๋ยวเราต้องมาขุดถ่านขุดอะไรก่อนนะ โอเค เรามีถ่านตรงนู้นนะครับผม ขุดถ่านนะครับ ขุดถ่าน ถ่านตรงนี้แห่งนี้เยอะมาก แล้วก็ขุดถ่านไปก่อนเลย โอเค แล้วก็ขุดถ่านไปนี้ไหมครับผม ขุดถ่านไปเรื่อยๆครับ ครับ ว่าว่า มันเล่นข้างยาก แล้วก็ตุ๋ย ถ้าเจอ creeper นี่กูก็ เจอ creeper นี่ก็ว่ามาตุ๋ยเราแล้วนะช่วงเนี้ย โอเค โอ้ยังมีอีกวักหนึ่งนะครับผมขุดเลยครับ โอเค อืมทำไมกดไม่ติดวะ โอเค มันเริ่มเพียบเลยละสามตัว เราเอาบ้านชั่วคราวแบบไหน บ้านเป็นแบบดินดินก่อนได้ไหม เพื่อความอยู่รอดนะครับผม เพื่อความอยู่รอด
ได้ยังแต้ม
ยังใจเย็นสิ
โอเค
ว่ามันติดอะไรเนี่ย
โอ้ย มันมีเวลาอยู่อย่าเพิ่ง
เตรียมเลยให้มันเสร็จๆไปเดี๋ยวข้าลืมเดี๋ยวนี่หรอก
โอเค อ่ะเยี่ยม แล้ว ปลูกนี่ก่อน <coughs> เพื่อมาทำ เก็บมันนิดนึงเอง ครับ เจ้าเราจะมาทำไม เราก็จะเอาซีกเนี่ย มาทำเป็นข้าวมาปลูกข้าวนิดนึง เริ่มมาซีข้าวยังไม่ได้ได้เลยเนี่ย ผมได้ มนุษย์กึ่งหนึ่งที่ ดีนะ แล้วก็มาสร้างบ้านก่อน บ้านโง่ๆหนึ่งหนึ่ง เอา วางนี่ครับอ่า
เออไม่นะเบียร์
โอเค
ขออนุญาต จะมีฝาลิปมันอยู่แกเอา
โอเค
ฮะ เนี่ย ของนี้มีมีฝาลิปมันอยู่อยู่ไหนอ่ะอยู่เนี้ย โอเคทิ้งไป
โอเคครับผมกูว่าเคนี้ดีกว่านะผมไปละ